สวัสดีครับ พบกับมาหน่วยอีกแล้วครับท่าน <laughs> อันนี้เราอยู่ที่บ่อปลาไทยนานาฟิชชิ่งนะ อยู่ตรงคลอง13ก็ไม่เคยมาหรอกเพิ่งจะมานี่แหละพอดีเพื่อนเขาเป็นหลานเจ้าของบ่อ
น้ำเหนือน้ำเหนือ
ก็เขาก็นำเหนอมา นี่เราก็จะมาจริง ๆ ก็ไม่ได้จะตั้งใจจะมาตกปลากันหรอก แต่เห็นบ่อแล้วเฟี้ยวอ่ะโคตรเฟี้ยวเลยดูเดี๋ยวดูบรรยากาศดิแม่งเจ๋งแบบดูดีอ่ะค่าตกปลานี่เห็นไหมมีซุ้ม เห็นไหมนี่มีที่พักให้เช่าด้วยตรงนี้ นี่เป็นรีสอร์ท
บ้านเป็นหลังด้วยตรงนี้ข้างหลัง
เนี่ยมีบ้านเป็นหลังๆให้เช่านี่แล้วก็บ่อกว้างเลยตีไงก็ไม่ถึงฝั่งนู้นอ่ะ แล้วก็ค่าลงทะเบียนตกปลาก็อยู่ที่200 บาท ถ้าไม่เอาเบ็ดมาก็เช่าเบ็ดได้500นะ แต่ว่าอันนี้ ธรรมดา มีอภิสิทธิ์อ่ะ ค่าเบ็ดไม่ต้องจ่าย จ่ายแค่ค่านี้อย่างเดียว ค่าเหยื่อ ค่าอะไรพวกนี้ พอได้ มีตังจ่ายมันยืมเพื่อน
อืม
<laughs> แล้วก็
ลีลีอะลีอะลีปลอมไหม
รีเพื่อนออกรีเพื่อนออก เดี๋ยวไม่ดูยังไม่ได้ลองกินเลยปลอมเปล่า แล้วก็นี่มีห้องน้ำซุ้มนี่แบบมีสุดลูกหูลูกตาเลย เขาจะแยกกันระหว่างบ่อปลาบึกปลากระโห้กับพวกปลาเก็ดปลาหนังก็แยกกัน มีกระโห้กับบึกแล้วก็สวายที่รวมกันอยู่ ดีอะโดยรวมแล้วดีเลยนะ
บ่อเมซอนน่าจะบ่อดีกว่า
อยากให้มาเที่ยวกันนะ ผมว่าบรรยากาศดีดีกว่าบึงขวาง เอ้ยดีดีกว่าบึงสำราญแต่ว่า มันอยู่ไกลไปหน่อย บึงสำราญก็โอเคแหละปลาบึกไซส์ใหญ่เหมือนกัน แต่ที่เนี้ยก็ไซส์ใหญ่มี20 โลขึ้น
เดี๋ยวต้องมาลองดูกันว่ามันจะได้ไหม
ต้องมาลองดูต้องมาลองดู
เรามาดูว่าเราเตรียมอะไรมาตกมั่งดีกว่า
แต่ผมว่าถ้าเกิดมาจากทางรังสิตหรือว่าทางนครนายกเนี่ยไม่ไกลเลย บึงขวางก็โอเค ตรงนี้ก็โอเค
เข้ามาจากเส้นรังสิตนครนายกกี่กิโลครับ ประมาณสัก
ถ้าวิ่งจากรังสิตนครนายกเลยวิ่งมาก็เข้ามาก็สักประมาณ10 กว่าโลก็ถึงแล้วล่ะ
กิโลอ๋อครับครับ
อาจจะเกินอะแต่บอกไว้10 กว่าโลก่อนเดี๋ยวไม่มา
<laughs> เอาเรา search ได้บ่อตกปลาชื่ออะไร
ไทยนานาใช่ไหมไทยนานาฟิชชิ่ง
ไทนานาฟิชชิ่งนะ
เดี๋ยวลองก่อนก่อนรีปลอมเปล่า
อ่า รีเจนซี่ด้วยนะครับ
<laughs>
โอ้ยจะมา
อร่อยยังก็เมียยุ่น
<laughs>
<laughs> ไม่วันนี้เรามีเรื่องดีๆตั้งแต่เช้าแล้ว
นี่
ออกมาขายรถ มอเตอร์ไซค์ขายไปแล้วนะที่ออกทริปอ่ะ กำไรด้วยกำไร500
<laughs>
<laughs> ก็ยังดีไอ้เหี้ยไม่ขาดทุนใช้ตั้งปีหนึ่ง
แล้วก็นานๆจะขายรถมีกำไรนะ
ทุกที่ขาดทุนแม่งทุกคัน
อ่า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 
<laughs> เดี๋ยวเราจะเริ่มตกปลาก่อนแล้วเดี๋ยวเราได้ปลาเราจะรีวิวใหม่นะฮะ
อ่าโอเคคัดคัดคัด
<laughs>